อรุณสวัสดิ์ครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ตีห้า ตีห้าตรง แอดนั่งทำคลิปนี้ ฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียนะครับ ยู ยี่สิบสาม เมื่อวานนี้มีเตะอยู่สองคู่นะครับ คู่ดึกๆ ก็ไม่ดึกเท่าไหร่หรอก เวียดนามพบกับมาเลเซียนะครับ ก็เวียดนามเข้ารอบแล้วครับ ชนะมาเลเซียไปสองประตูต่อศูนย์เนี่ย แอด แอดอิจฉา สายนี้มากเลยนะครับ เพราะว่ามีทีมอาเซียนร่วมอยู่ด้วยนะครับ ถ้าหากชนะทีมอย่างคูเวตหรือว่าอุซเบย์ได้มาตัดกับมาเลเซียดูยังไงมาเลเซียก็ไม่น่าจะสู้ได้อะไรประมาณนี้ครับ ก็เป็นไปตามคาดนะครับ เวียดนามชนะ สองศูนย์ เข้ารอบแน่นอนนะครับ การันตี คู่ที่สองนะครับ ก็คือแอดลืมบอกกลุ่มนี้เป็นกลุ่มเอ่อกลุ่มดีนะครับ เป็นสายดี คู่ที่สองนะครับ อุซเบย์ชนะคูเวตไปห้าประตูต่อศูนย์นะ โดยอุซเบย์เนี่ยได้ใบแดงไปเป็นหนึ่งใบ ก็ก็ก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับ เพราะว่า ยู ยี่สิบแปด เอ้ย ยู ยี่สิบเอ็ด ยู ยี่สิบสาม เนี่ยทั่วโลกนะครับ จะต้องมีแจมแจมใบแดงมาก <laughs> เด็กมันใจร้อนนะเนาะ <laughs> เด็กมันใจร้อนเออเมื่อเสียก็อยากได้คืนอะไรมันก็ก็ทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างอ่าพลาดพลั้งก็โดนใบแดงเห็นแทบจะทุกทุกทุกแมตช์ทุกทัวร์นาเมนต์นะฮะก็อุซเบย์กับเวียดนามน่าจะเข้ารอบนะครับ กลุ่มนี้นะครับ มาดูสรุปตารางคะแนนกันนะครับ ตารางคะแนนของกลุ่มนี้นะครับ สถานการณ์ก็ก็เป็นไปได้สวยนะครับ อุซเบย์นำนำเป็นที่หนึ่งนะครับ แข่งสองชนะสองครับได้เจ็ดประตูยังไม่เสียเลยครับ มีหกแต้มเต็ม ตามมาด้วยเวียดนามนะครับ เวียดนามชนะสองแข่งสองชนะสองได้ห้าเสียหนึ่งนะครับ ก็ผลต่างก็สบายสบายก็ยังไงก็ก็เข้ารอบเออก็หกแต้มเต็มนะครับ มาเลเซียศูนย์แต้มกับคูเวตนะครับแหมคูเวตเนี่ยก็ก็เข้าใจนะครับ ตั้งแต่เกิดสงครามมาเนี่ยแหมแกไม่เอาเลยฟุตบอลทางแต่ก่อนนะถ้าเจอคูเวตโอ้โหของแข็งของแข็งอะไรประมาณนี้คูเวตเนี่ยแอดไม่แน่ใจนะครับว่าเคยไปฟุตบอลโลกหรือเปล่านะครับ แต่ว่าจำได้ว่าสมัยรุ่นรุ่นเดอะตุ๊กเงี้ยรุ่นรุ่นนู้นนะฮะชนะเขายากเขาชนะคูเวตยากแต่แอดจำได้ว่าอยู่ป ห้า ป หก ม หนึ่งอะไรเงี้ยถ้าเจอคูเวตโอ้โหของแข็งอีกแล้วของแข็งอีกแล้วอะไรประมาณนี้แต่ว่าทุกวันนี้ก็แอดเข้าใจครับเพราะว่าเออถ้าเขาไม่เอาเลยฟุตบอลแต่ว่าเข้ามารอบนี้ก็อืมแต่ที่สำคัญนะหนึ่งในยี่สิบของเอเชียเนี่ยไม่ติดลำดับนะครับคูเวตเนี่ยไม่ติดลำดับหนึ่งในยี่สิบอ่าฮะเอาเรามาสรุปภาพรวมกันนะครับ เรามาสรุปภาพรวมทุกทุกสายทุกกลุ่มนะครับ แข่งไปแล้วครับ ครบสองแมตช์เรียบร้อยแล้วก็จะเห็นหน้าเห็นหลังกันเรียบร้อยแล้วแหละ โดยกลุ่ม A นะครับ กาตาร์นี่เข้าไปแน่นอนนะครับ มีหกแต้มเนี่ย ก็แมตช์สุดท้ายน่าเจอออสเตรเลียดูทรงยังไงก็น่าจะเข้านะครับอ่าอินโดนีเซีย จอร์แดนแล้วก็ออสเตรเลียนะครับ โดยอินโดนีเซียและจอร์แดนต้องไปวัดกันนะครับว่า ว่าใครใครจะได้เข้ารอบแต่แต่ดูทรงแล้ว อินโดน่าจะเข้ารอบนะครับอินโดน่าจะเข้ารอบเพราะว่า head to head นะครับโอ้ต้องขอบคุณแอด เอ้ยต้องขอบคุณ เอส ซี ทุกทุกท่านนะครับที่มาคอมเมนต์ให้ความรู้แอดก็งงๆเหมือนกันเอ๊ะยังไงโอ้อ๋อมีกฎ head to head ด้วยในทัวร์นาเมนต์นี้ ถ้าทัวร์นาเมนต์นี้ head to head ยังไงอินโดก็ชนะออสเตรเลียอยู่แล้วเพราะว่าหากว่า หากว่าอินโดนีเซียไม่แพ้จอร์แดนนะครับอย่างน้อยมีเสมอยังไงก็เข้ารอบนะครับยังไงก็เข้ารอบนะครับเออ เดาว่ากาตาร์และอินโดนีเซียเข้ารอบแน่นอนนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยงานนี้ เอ้ยเผื่อเหลือไว้หน่อยสัก สิบเปอร์เซ็นต์ อินโดนีเซียในกรณีที่ เอ่อมาดูตัวเลขทางคณิตศาสตร์ในนัดสุดท้ายอีกทีเนาะแล้วก็เงื่อนไขทาง head to head แล้วก็ ลูกได้เปรียบเสียเปรียบนะ สาย B เข้าแน่นอนครับแบเบอร์ครับเกาหลีใต้แล้วก็ญี่ปุ่นเนี่ย ก็ว่ากันไปนะไปชิงลำดับที่หนึ่งที่สองกัน ก็ว่ากันไปเพราะว่า ยู เอ อี กับกับจีนไม่น่า ไม่มีสิทธิ์แซงนะครับเพราะว่ามีศูนย์แต้มนะครับเกาหลีใต้และญี่ปุ่นเนี่ยหกแต้มเต็มอ่า กลุ่ม C นะครับ ซาอุดิเข้าแน่นอนครับว่าซาอุดีเนี่ย ไปเจอไปเจออิรักในนัดสุดท้าย ก็ดูท่าทางแล้ว ส่งมาทางซาอุแน่นอนนะครับเพราะว่า ดูวิธีการเล่นแล้วก็แหม่เก่งครับซาอุชุดนี้โคตรเก่งเลยต้องใช้คำว่าโคตรเก่งเลยเออ ตามด้วยสถานการณ์ทีมชาติไทยนะครับอยู่ลำดับที่สองครับมีสามแต้มเท่ากับอิรัก ตอนนี้เราได้เปรียบอิรักนะครับยกเว้นในกรณีเราไปถล่มซาอุเยอะๆอะไรนั่นอีกเรื่องหนึ่งนั่นอีกเรื่องหนึ่งเลย แต่ไทยต้องชนะ ทาจิกิสถานอีกนิดนึงอะไรประมาณสักหนึ่งศูนย์อย่างเงี้ยก็ก็น่าจะได้เข้ารอบแบบเบอร์แล้วเพราะดูทรงแล้วอิรักเนี่ยไม่น่าจะชนะซาอุได้เกินสามลูกสี่ลูกห้าลูกอะไรประมาณนี้ เพราะว่าถ้ายืนว่าอิรักชนะเกินสามลูกสี่ลูกเนี่ย ผลต่างได้เสียประตูอะ ตอนนี้ซาอุมีเจ็ดประตูอ่ะอ่าอิรักอ่ะต้องชนะต้องชนะให้ได้ประมาณ เจ็ดศูนย์อย่างเงี้ยมันเป็นไปได้เหรอมันเป็นไปไม่ได้หรอก แต่ว่าทีมไทยอย่าแพ้นะครับอย่าแพ้ อย่างน้อยขอให้มี มี อย่างน้อยต้องชนะนะครับอย่าเสมอ อย่าเสมอแล้วก็อย่าแพ้เพราะว่าหากว่าถ้าเสมอเนี่ยมีสี่แต้มใช่ไหมเกิดอิรักไปชนะซาอุดิอาระเบียมาเอาเขาแต้มเขาแต้มชนะอะไรประมาณเราต้องชนะทาจีอย่างเดียวเลย เพื่อ safe safe เลยถ้าทาทาจีกิสถานแล้วก็ให้อิรักไปชนะอ่าซาอุหกศูนย์อย่างเงี้ยเราก็ยัง head to head อยู่อะไรประมาณนี้เอ้ยหกศูนย์เขาเข้าดิเพราะว่าเราผลต่าง เอ้ยเรา ไม่ไม่สิเราเราเราเข้าดิเพราะว่าเรามี head to head อยู่ ดังนั้น ไทยชนะก่อนชนะ หนึ่งศูนย์ พอไปว่ากันอิรักยังไงก็ ยังไงก็ไทยก็น่าจะเข้ารอบหากหากชนะทาจีเอาแอดสรุปอย่างเงี้ยก็แล้วกันเป็นอย่างอื่นไม่ได้เลยอ่า แล้วก็ทาจีเนี่ยน่าจะตกรอบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะฮะต่อไปนะครับ กลุ่ม D นะครับอุซเบย์กับเวียดนามเนี่ยแบเบอร์เข้ารอบ เข้ารอบเรียบร้อยแล้ว ดังนั้น รอบสองนี่ใครจะเจอใครเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแอดจะเอานำมาลงอีกทีนึงนะครับเพราะว่าแอดรอรอเว็บทาง เอ เอฟ ซี เนี่ยเขาประกาศมาอย่างเป็นทางการก่อนอะไรประมาณนี้นะครับเพราะว่าตอนนี้เขาใช้คำว่า ที บี ดี อยู่เดี๋ยวเราจะแจ้งให้ทราบเดี๋ยวแจ้งให้ทราบอะไรประมาณนี้ ก็ยัง <laughs> ก็ยังรออยู่ว่าเออ จะแจ้งภายหลังเนี่ยใครจะเจอใครอะไรประมาณนี้แต่เห็นลำลีลำไรแล้วแหละ กาตาร์นี่เห็นเห็นชื่อกาตาร์เข้ามายืนอันดับหนึ่งเลยกาตาร์และซาอุดี เอ่อ ที่รอบสองนะครับวันที่ยี่สิบห้านะวันที่ยี่สิบห้าเนี่ย มีมีกาตาร์และซาอุนะที่โผล่ขึ้นมาแล้ว ก็ให้เดาได้ว่า เดาได้ว่านะครับกาตาร์นี่จะเจอกับสายสายข้างล่างนะกลุ่มกลุ่ม A กับกลุ่ม B อ่ะอ่าอะไรไปไปไขว้กันอย่างนั้น อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแอดจะแจ้งแจ้งให้ทราบอีกทีหนึ่งเห็นละสองทีม ก็คืนนี้วันนี้วันนี้วันนี้มาดูโปรแกรมวันนี้ดีกว่าได้รสชาติกว่า วันนี้นะครับวันนี้วันนี้เอ่อ จอร์แดนนะครับจะพบกับอินโดนีเซียนะครับอ่าสถานการณ์จอร์แดนกับอินโดนีเซียมันจะเป็นอย่างนี้นะครับถ้าหากว่าอินโดนีเซียชนะจอร์แดนเข้ารอบเลยไม่ต้องไปสนใจเลยกาตาร์กับกับออสเตรเลียเพราะว่า head to head อินโดนีเซียดีกว่าจับจ้าบเลยอะไรประมาณนี้นะครับ คู่ต่อไปนะครับกาตาร์กับออสเตรเลียนะครับดูทรงแล้วอ่ะให้ออสเตรเลียชนะ หนึ่งศูนย์ ออสเตรเลียชนะ หนึ่งศูนย์ โดยที่อินโดนีเซียไม่แพ้ก็เข้ากับเท่าๆกับทีมชาติไทยกลุ่ม C นะครับอย่างไงอินโดก็เข้ารอบนะครับเพราะว่า head to head อินโดมาแล้วอะไรประมาณนี้เฮกันได้เลย ต่อไปนะครับ คู่ที่ พรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้อ่าว่าว่ากันไปเลยครับติดพันมาละญี่ปุ่นพบกับเกาหลีใต้ไม่มีอะไรกอดคอกันเข้ารอบและ ยู เอ อี กับจีนเนี่ยกอดคอกันตกรอบก็ไม่มีอะไรนะครับ เราจะไปลุ้นคู่นี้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 อ่า ไทยกับทาจี ยังไงขอชนะนะครับไทยกับทาจีกีฐานในวันพรุ่งนี้ ขอชนะอย่างเดียวเลยเป็นอย่างอื่นไม่ได้เลยส่วนซาอุดิ กับอิรัก ก็ สมมุติว่าอิรักชนะ หนึ่งศูนย์ เราเราชนะทาจียังไงเราก็เข้ารอบนะครับ อ่ะเป็นไปไปเวนี้ดีกว่านะครับเป็นไปเวนี้เดี๋ยวเรารอลุ้นกันไปด้วยกันนะครับหลังจากวันนี้เราเราจะต้องเอ่อหลับฝันดีทำทำใจให้สบายมาดูวันพรุ่งนี้ลุ้นให้ทีมไทยชนะทาจีกิสถานเราเข้ารอบนะครับเข้ารอบเนี่ยแอดเดาได้ว่าน่าจะไปเจอกับสายล่างนะครับไปสายเอ่อ เออน่าจะไปเจออุซเบย์หรือมั้ง ถ้าเข้าเป็นที่สองนะอุซเบย์หรือว่า เวียดนามเหรอ แล้วเดี๋ยวรอลุ้นกันครับเดี๋ยวรอลุ้นกันอืมอืมยังยังไม่อยากจะเดาอนาคต เอาเอาแมตช์ต่อแมตช์ก่อนอ่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ